เป็นเดือนเป็นเดือน ทำความสะอาดบ้านจ้า ไปถึงมุมโน้นแล้วมุมโน้นจะมีน้อยน้อยมากค่ะ น้อยมาก ใน สมัยนี้ ใช้แบบไปตามช่องได้ค่ะ นะคะ เขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น เขาออกจากมุมโน้นแล้วก็จับฝุ่นไปให้เขาเดี๋ยวเขา ก็มา เก็บไป นะเอาฝุ่นไปกองไว้ให้เขาเก็บไป ช่วยได้เยอะค่ะเพื่อนๆ มีน้องเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย ทำความสะอาดบ้านจ้า นี่ก็ทำ ช่วยได้เยอะเลย ปกติฝุ่นในห้องมามุมนี้เดี๋ยวเขาจะไปมุมโน้นค่ะไปมุมโน้นค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ ของให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ พอให้น้องๆเขาที่จะเดิน ใช้ตัวช่วยค่ะ เรา กวาดเศษผงใหญ่ๆไปแล้ว เศษผงละเอียดก็ต้องใช้แล้วก็ มันก็จะมีผ้าถูไปด้วยนะคะ ผ้าถูไปด้วยค่ะ น่ารักค่ะน่ารัก มามุมนี้เดี๋ยวเขาจะไปมุมโน้นค่ะไปมุมโน้นค่ะ นะคะ สะอาดแล้วค่ะเห็นไหมคะ สะอาดไหมคะ สวัสดีค่ะห้องก็จะคลุ้งไปนะฝุ่นละเอียดเนาะ ถ้าเราใช้ตัวช่วยก็ไปตามช่องได้ค่ะ นะคะ เขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น เขาออกจากมุมโน้นแล้วก็จะ เป็นเดือนเป็นเดือน ของให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ พอให้น้องๆเขาที่จะเดิน ก็ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนๆ เป็นเดือนเป็นเดือน ทำความสะอาดบ้านจ้า ไปถึงมุมโน้นแล้วมุมโน้นแล้วก็ ถูไปด้วยค่ะ เช็ดไป เช็ดไปนะคะ ก็กวาด ทำความสะอาดบ้านจ้า ทำความสะอาดบ้านจ้า ช่วยได้เยอะเลย ปกติฝุ่นในห้องนะคะ สะอาดแล้วค่ะเห็นไหมคะ สะอาดไหมคะ สวัสดีค่ะมามุมนี้เดี๋ยวคงจะไปมุมโน้นค่ะไปมุมโน้นค่ะ แล้วก็ เราทำเองเราก็กวาด เอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อน ทีนี้ก็มาเก็บก็ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนๆเป็นเดือนเป็นเดือน น่ารักนะคะ ทำความสะอาดห้องนอน ก็ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนๆนี้มันเป็นตัวช่วยน่ะ ผ่อน เบาไปเยอะเลยเรื่องฝุ่นละเอียดนะคะเพื่อนๆมันจะใช้ตัวช่วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ทำใช้ตัวช่วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ถูไปด้วยค่ะ เช็ดไป เช็ดไปนะคะ ก็ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ถูไปด้วยค่ะ เช็ดไป เช็ดไปนะคะ ก็กวาดไปตามช่องได้ค่ะ นะคะ เขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น พอออกจากมุมโน้นแล้วก็จะเราต้องให้ตัวช่วยเอาผงละเอียดออกไปก่อนนะ ตัวช่วยนะคะเขาจะเก็บฝุ่นไปด้วยค่ะจะมีน้อยน้อยมากค่ะ น้อยมาก ใน สมัยนี้ ใช้แบบไปตามช่องได้ค่ะ นะคะ เขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น พอออกจากมุมโน้นก็จะ ผ่อนแรงไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาเศษผงละเอียดออกไปก่อนเวลาเราถูก็ไปตามช่องได้ค่ะ นะคะ เขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น พอออกจากมุมโน้นก็จะแบบ เขาจะกองฝุ่นละเอียดด้วยค่ะฝุ่นละเอียดยิบเลยค่ะ แบบนี้ก็ต้องใช้ตัวช่วยค่ะอาทิตย์หนึ่งก็ทำครั้งหนึ่ง ค่ะ บางทีก็ถ้าฝุ่นไม่มีก็เป็นเดือนแล้วนะคะ เราต้องให้ตัวช่วยเอาผงละเอียดออกไปก่อนนะ ตัวช่วยนะคะเขาจะเก็บฝุ่นไปด้วยค่ะมาเป็นตัวช่วยน่ะ ผ่อน เบาไปเยอะเลยเรื่องฝุ่นละเอียดนะคะเพื่อนๆมันจะใช้ตัวช่วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เราทำเองเราก็กวาด เอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อน ทีนี้ก็มา ห้องก็จะคลุ้งไปนะฝุ่นละเอียดเนาะ ถ้าเราใช้ตัวช่วยก็เขาจะออกมาได้ไหมเนาะ ออกมาทางนี้จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อน ผ่อนแรงไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาเศษผงละเอียดออกไปก่อนเวลาเราถูก็ น่ารักนะคะ ทำความสะอาดห้องนอน ช่วยได้เยอะค่ะเพื่อนๆ มีน้องเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย น่ารักนะคะ ทำความสะอาดห้องนอน ก็ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เราทำเองเราก็กวาด เอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อน ทีนี้ก็มา เก็บ น่ารักนะคะ ทำความสะอาดห้องนอน เขาจะออกมาได้ไหมเนาะ ออกมาทางนี้จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนเขาจะออกมาได้ไหมเนาะ ออกมาทางนี้จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อน น่ารักนะคะ ทำความสะอาดห้องนอน อาทิตย์หนึ่งก็ทำครั้งหนึ่ง ค่ะ บางทีก็ถ้าฝุ่นไม่มีก็เป็นเดือนแล้วนะคะ สะอาดแล้วค่ะเห็นไหมคะ สะอาดไหมคะ สวัสดีค่ะช่วยได้เยอะเลย